เนี่ยตัวเลขจะขึ้นเนี่ย อ่าสำหรับวันนี้ช่อง Phidlok พามาดูเนาะ
สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Phidlok พามาดู จะมารีวิวเขาแถวบ้านน้ำดำครับ บรรยากาศสดชื่นมากเลยครับ
อ่า อ่าสวยงามมากนะ
สวยงามครับ
แนวภูเขาไปงั้น
แนวภูเขามีทุ่งนา
สวยงามมากกำลังหว่านข้าวเลยเนี่ย เขาเรียกข้าวอะไรนะ นาช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกนาเลย
แถวนี้น่าจะเป็นนาปีมั้งครับ
อ๋อนาปีนู่น
นาปังหรือนาปีก็ไม่รู้
อ่านู่นก็จะแนวภูเขาสวยงามมากเลย
เขาบ้านน้ำดำครับ
อืม สวยงามมากเลยธรรมชาติได้ออกมาเห็นแล้วก็สดชื่นเนาะ
อันนี้ต้นพุทรา
อ่าพุทรานา
พุทราไทย
พุทรานานะ
ๆ ใช่
อืมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้ว
โอ้โลกกำลังดกเลยนี่
อืมกำลังออกลูกเลยนะ
โหเล็กๆอย่างนั้นเลย
อ่านั่นนะ มันกำลังออกลูกเต็มเลยอ่าข้างหน้าก็จะเป็นภูเขาสวยงามมาก
ภูเขาโห
อ่าโอ้น่าไปเที่ยวจังเลยอืม
ล้อมรอบเลยครับเนี่ย
อ่านี่ก็จะเป็นแนวภูเขาใกล้ๆ สวยงามงามมากเลย อืม มาทางนอกเราก็รู้สึกมันเย็นสบายดีเนาะ
ลมพัดเย็นเลยครับ
อืม
โอ้สดชื่นมากเลยครับ
ถึงแดดจะแรงแต่ก็ไม่รู้สึกร้อนนะนะ
ใครเบื่อชีวิตในเมืองหลวงก็ลอง มาเที่ยวดูนะครับ
อืม
เขาบ้านน้ำดำ
อืมสวยงามมากทุ่งนาด้วยนะ
ชาวบ้าน
อ่าชอบทุ่งนา
อยู่
มีทางเดินลงไปได้ไหมทางคันนาเนี่ยโยมเดินไปต้องดูนาหน่อย อ่าภูเขาสวยมากเลยโอ้โหชอบใจยังวิวเนี่ย อ่าทางด้านหน้าก็แนวสูง
เขา เขาสลับกันนะ
อ๋อแนวสลับซับซ้อนนี่นะ อ่าทางด้านหน้าจะแนวสูงเลยทางด้านนี้ก็มี อืมวิวสวยงามมาก
บ้านนี้ภูเขาล้อมรอบเลย
อืม โอ้ภูเขาล้อมเลยนี่ ตรงนี้จะมีทางลงหน่อยนะจะมีคันนาเดินไปสัมผัสทุ่งนาหน่อยดิ เดินลงไปได้ก็มีทางลงไปได้ อืมสวยงามมากสดชื่นดี ลงไปได้ไหม อืม ไม่ได้อะ อืมไม่ได้อะ อืมสวยงามมากเลยบรรยากาศ
ทิวทัศน์สวยงาม
อืม
ทางเข้ามาก็ถือว่าสะดวกสบายอยู่นะครับ
อ่า
บ้านน้ำดำครับ นี่เขตอำเภอวัดโบสถ์นะ
ถึงเขตอำเภอวัดโบสถ์เหรอ
ครับ
อืม
น่าจะเป็นวัดโบสถ์นะ
อืม อืม อยากไปสัมผัสทุ่งนาอย่างนี้ แต่เราไม่มีทางลงไปเนาะ ตรงนี้มันเป็นคันคลองอะ ไป
ดู ข้างหน้าก็คือภูเขาทั้งนั้นเลยครับล้อมรอบเลย
อืม สวยงามมากเลยธรรมชาติ
ของข้ามป่าไผ่
อืมตรงโน้นก็จะมีเด็ก เล่นกันอยู่ ถ้ามีนกอะไรร้องเลยกันนะ